ธิดาวันที่ 13 14 เนี่ย พ่อกับแม่จะไปทำคลิปนะ เดินทางต่างจังหวัดในช่วงเทศกาลอ่ะ โดยรถไฟฟ้านะครับ เราจะอยู่บนรถอย่างเดียวเลยอ่ะ พ่ออยากอยู่กับหนูอยู่แล้ว แต่ว่าพ่อกลัวหนูเบื่อ หนูจะไปด้วยกันไหมลูก
ไป
หนูแน่ใจนะ
แน่ใจ ไปไปไป
พ่อสงสารหนูอ่ะ ยังไงก็จะไปใช่ไหม
ได้ค่ะ
เหนื่อยนะลูก
โอเค ค่ะ
เพื่อผู้ชมเราเลยใช่ไหม <laughs> คุยให้ดูไปก่อนนะครับว่า เราไม่อยากเอาลูกไปทรมานเลย ถ้าหนูอยากไปก็โอเค เราก็ไปด้วยกันเนาะ
โอเค
เหนื่อยนะพ่อบอกไว้ก่อน
นี่นะคะเราก็มาดูแมปซึ่งสามีเปิดมาก็ดูโอ้โห สีแดงๆเห็นไหมคะ คือคนเนี่ยออกเดินทางกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เพราะเมื่อวานจริงๆเราก็แอบดูกันมาละ
ตอนแรกเราจะรอวันที่ 13 แต่ว่าพอวันนี้เรามาดูว่ารถติดแล้ว
ที่13
เราก็เลยแบบถ้างั้นอันนี้ก็เทศกาลแล้วแหละ เราก็เลยไม่รอ 13 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปให้ดูว่ารถติดแบบเทศกาลนะครับ ว่ารถไฟฟ้ามันไปได้ไหม แล้วก็จะให้ดูที่ชาร์จว่ามันเพียงพอไหมนะครับ อันนี้เราวิ่งตอนที่รถติดติดนิดหน่อยนะ ก็จะประมาณ 14 กิโลวัตต์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ แต่เวลาวิ่งทางไกลต่างจังหวัดที่เป็นทางตรงยาวๆเนี่ย อันนี้จะขึ้นไปประมาณ 17-18 ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะดูตัวนี้เป็นหลักนะครับ อยู่ดีเราก็จะออกเลยเนาะ เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรเลย แบตเหลืออยู่แค่ 39% เอง ไม่เป็นไร เดี๋ยวขับไปแล้วเดี๋ยวไปหาที่ชาร์จเอา แล้วก็จะขับไปให้ดูนะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะออกกันเลย ก็ตอนนี้ก็ 10:40 นะครับ
คือคิดแล้วก็ตัดสินใจออกมาเลยค่ะ เพราะว่า
ใช่
ดูไปแล้วก็คือแบบโอ้โหแบบคนออกกันตั้งแต่เมื่อวานไง
ก็นี่เราก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะครับ แบตเหลือ 39% นะ เดี๋ยวเราจะไปหาชาร์จที่ปตท.
ดับ ปตท.ไปชาร์จเอาดาบหน้า
แล้วก็จะกินข้าวที่นั่นก่อนเลย
ค่ะ
ก่อนที่จะเข้าพหลโยธินนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราน่าจะไปติดตรงช่วงนั้นแหละ เดี๋ยวจะให้ดูว่าครั้งนี้จะให้ดูข้อมูลตรงที่มันเป็นกิโลวัตต์อาวนะครับ คือมันจะเป็นตัวตอบเลยว่าตกลงอ่ะ เวลาเราวิ่งรถ ทางไกล แล้วรถติดๆเนี่ย มันกินมากกว่าตอนที่รถ โล่งๆไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้เลย แล้วโดยปกติเนี่ย เวลาเราขับอ่ะ เท่าที่เราสัมผัสรถไฟฟ้ามานะ เวลาวิ่งทางไกลเนี่ยจะกินแบตมากกว่า ตอนที่เราวิ่งแบบ
ในเมือง
ในเมืองอะไรอย่างงี้นะครับ พอรถติดๆอ่ะ รถไฟฟ้ามันประหยัดนะ
ไปธิดานั่งคาซีก่อน
แรกที่เราจะไปชาร์จเนี่ยจะเป็นปตท.ตรง
ปิโตรเลียมถนน347
347 เนาะ จองไว้เลยดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
ผมว่าเรากดจองไว้เลยดีกว่า จะได้แบบ safe safe ว่าโอเคแบบไปถึงมีที่ชาร์จแน่ๆแต่ว่าเข้าไปดูในแอปมาแล้วอ่ะ ว่างตลอดเลยนะครับ วันนี้เราจะขับดูจุดชาร์จทุกจุดเลยที่เราผ่านในฝั่งที่เราไปนะครับ เราจะแวะดูเลยว่าตกลงอ่ะจุดชาร์จอันเนี้ยมัน ว่างไหมความสงสัยจะมีสองอย่างว่ารถไฟฟ้าสามารถวิ่งตอนที่รถติดมากๆ อย่างเทศกาลกินไฟไหมวิ่งได้ไหม กับประเด็นที่สองคือ เวลาชาร์จอ่ะต้องแย่งกันชาร์จไหม
ในช่วงเทศกาล
ถ้าเรารู้ว่าเราจะมานะ เราก็จะชาร์จแบตจากบ้านให้มันเป็น100%แหละ แต่ว่า เราตื่นแล้วเราก็ปลุกปรับ แล้วเราก็
ออกเลย
ออกเลย
<laughs> เอาจริงๆก็คือทำคลิปนี้คอนเทนต์นี้เนี่ยเพื่อมาตอบข้อสงสัยให้กับคนที่ถามเข้ามากันเยอะมาก มีคนถามเยอะมากนะเธอเนาะ ถามเยอะมากขอขึ้นให้ดูเลย เยอะมากๆเลยด้วยกันว่าช่วงเทศกาลเนี่ยที่ชาร์จมันจะเพียงพอไหมเพียงพอหรอ
โดยปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถยนต์น้ำมันหรือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเทศกาลอ่ะเราไม่เคยไปไหนเลยนะครับ อยากให้พวกคุณรู้มากว่าทุกการสนับสนุนเรารักพวกคุณมากนะครับ เรารักมากจริงๆ แบบเราขอบคุณมากเรารู้สึกดีมากๆ แล้วก็เราพยายามที่จะ ทำในสิ่งที่พวกคุณสงสัย แล้วเราจะตอบคำถามให้คุณ ไม่ว่าคุณจะบอกอะไรนะครับ เราคิดว่าเราจะไปขอนแก่นนะ
ค่ะ
ก็น่าจะใช้เวลาประมาณ
กี่ชั่วโมงคะ
เมื่อเช้าอ่ะดูนะเขาบอกว่า 12 ชั่วโมงถึงขอนแก่น
ไหวไหมลูก ไหวไหม12 ชั่วโมงไหวไหม ยังไม่รู้ไปรอดูกัน
ที่ได้มีอะไรจะพูดไหมคะ
ไม่มีค่ะ
คลิปนี้อาจจะมีการนั่งพูดในรถกัน ค่อนข้างเยอะเพราะว่า
รถติด
รถติดใช่ เพราะว่าเราจะอยู่กันแต่ในรถเลยนะครับ ผมจะให้ดูว่าตอนนี้ ที่ผมขับอยู่อ่ะ มันเป็นถนน โล่งๆ ขับด้วยความเร็วแบบปกติอะครับประมาณ100ถึง120ประมาณนี้นะครับ ไปถึงที่ปั๊มอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าเวลาเราขับที่รถไม่ติด ไฟมันกินแบบนี้ แต่ว่าเวลาเราขับที่รถติดอะไฟมันจะกินแบบไหน ซึ่งเอาตัวกิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตร ไม่ต้องไปคำนวณเองนะครับ ดูที่หน้าจอแล้วหน้าจอจะบอกเราเองว่ารถเราอ่ะกินไฟมากขึ้นหรือน้อยลงในจังหวะที่รถติดนะครับ HREV
มาจอดตรงนี้ได้ยังไงคะ
นี่นะครับก็เมื่อกี้เราขับจากตรงบ้านนะ มาถึงตรงเนี้ยก็คือ 36 กิโลนะครับ เห็นไหมครับว่ากิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรเนี่ยอยู่ 16.8 นะครับ ถนนค่อนข้างโล่งนะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่ทางไกลขนาดนั้นนะ เห็นไหมว่าตัวเลขมันขึ้นไปจากเมื่อกี้ที่เป็น 14 นะ การกินไฟของรถไฟฟ้าเมื่อขับชานเมืองก็จะกินไฟกว่านะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ชาร์จ แรกนะครับ ที่เราคิดว่าจะชาร์จนะ เดี๋ยวเราจะลงไปชาร์จรถ แล้วก็จะเข้าห้องน้ำกินข้าวอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมารถก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ปวดฉี่ค่ะ
ไปเสีย โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชาร์จรถกัน ระหว่างรอชาร์จรถเราก็จะมากินข้าวนะ ครั้งนี้น่าจะตีเป็นเวลากินข้าวมากกว่าเวลาชาร์จรถนะครับแล้วเนี่ยก็ชาร์จรถมาแบบ10 กว่านาทีแล้วอ่ะธิดายังเข้าห้องน้ำอยู่เลยยังไม่ได้มากินเลยเนาะ
เอาเป็นอะไรดี หรือว่าเอาเป็นลูกจิ้นลูกชิ้น ฮะ เป็นบะหมี่เนาะแห้งเนาะ
ลูกชิ้นอร่อย
ตอนนี้ชาร์จมา 24 นาทีแล้วนะครับ แล้วก็แบตเนี่ย จาก 28 เป็น 72 แล้วนะ
แวะแวะ
อันนี้นะครับก็ตอนนี้เท่ากับเราชาร์จมาทั้งหมด 38 นาทีแล้วนะครับ แบตมาเป็น 91% แล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะพอละ เราเพิ่งกินข้าวเสร็จพอดีเลย เดี๋ยวเราจะ reset ตัวนี้นะครับ 16.8 กิโลวัตต์อาวนะครับ ต่อ 100 กิโลเมตร ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเจอรถติดแล้ว เดี๋ยวพอเจอรถติดจริงๆแล้วเรามาดูว่าถ้าตัวเลขน้อยกว่า 16.8 นะครับ เท่ากับว่ามันประหยัดกว่าสำหรับรถติดนะครับ แต่ถ้าตัวเลขมันมากกว่า 16.8 ก็เท่ากับว่ามันกินไฟกว่าสำหรับรถติดนะครับ เท่ากับปั๊มที่ 1 ที่เรามาดูนะครับ ว่างนะครับ ว่างเยอะด้วยอันนี้ก็ว่าง อันนู้นก็ว่างนะครับ ก็ โหว่างสบายๆนะ เทศกาลที่คนกังวลกันก็ไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้เราก็ขยับออกมาจากช่อง EV แล้วนะครับ เพราะว่าเราได้แบตเพียงพอแล้ว แต่ว่า ธิดากับฟอนต์ยังซื้อของกันไม่เสร็จเลย แต่ว่าที่เราขยับออกมาเพราะว่าถ้าสมมติว่ามีคนที่เขาจำเป็นจะต้องใช้จริงๆอ่ะ เขาก็จะได้ใช้ได้ไงอ่ะธิดากับฟอนต์มาแล้ว ในการชาร์จที่นี่นะครับ เราชาร์จเราใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ 40 นาทีนะครับ แบตก็ได้มาเป็น 92% นะ reset trip เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาพหลโยธินแล้วนะครับ ประมาณ 2 กิโลเนี่ย เราจะถึงจุดชาร์จ อันนี้ก็จะเป็นของปตทนะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า ว่างไหมนะครับ เป็นจุดที่ 2 จุดที่ 2 นะครับ ก็เห็นไหมมีรถชาร์จอยู่เนี่ยว่างที่บอกว่าโอ้ยเทศกาลนะต่อแถวกันชาร์จแน่ๆเลยนี่ครับ อันนี้เป็นทดสอบไปดูแล้วนะ ติดกันเนี่ยรู้สึกว่าจะมีบางจากวังน้อย
ที่
กด map ปุ๊บ
อืม
map บอกให้เดินไปเลย
<laughs> ก็คือใกล้ๆกันแสดงว่าเขาก็มีรองรับรถ EV นี่แหละ อันนี้คือติดกันเลยนะคะเนี่ย
จุดที่ 3 ตู้ชาร์จนะครับว่าง
ว่าง
2 ตู้นะ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะ เห็นไหมปตทแล้วก็ PA นะ อันนี้เราใช้ Google Map ที่มีคนทำไว้ให้นะครับ เขาทำให้สุดยอดมากเลย อีกที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นประมาณตรงนี้เลยนะ วังน้อยนะครับ 16 กิโลนะครับ เรากำลังจะไปที่ที่ 4 นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดูว่าเป็นของค่ายไหนนะครับ แล้วก็มีคนต่อรอชาร์จอย่างที่กังวลกันไหมนะครับ
ค่ะ
ระหว่างนี้เราพูดเรื่องนี้ละกันเรื่อง
คำถาม
ที่เราเห็นมีคนมาถามเรานะครับว่าถ้ารถไฟฟ้าเพิ่มขึ้นแล้วที่ชาร์จไม่เพิ่ม มันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จะเป็นประเด็นนี้หรือเปล่าพี่ท็อปว่าปีนี้เป็นเพราะว่ารถยังมีไม่เยอะไงแต่ถ้าปีต่อไปรถเยอะล่ะ
ก็
แล้วมาช่วงเทศกาลล่ะ
แป๊บนึงเข้าเมซอนก่อน
เวลาเดินทางนะคะติดเรียกว่าเสพติด
เชี่ยระหว่างรอแม่ ซื้อเมซอนเรากินแล้วนะ กินเปล่า จะมีคนพูดแหละว่า ยอดขายปีแล้วอ่ะมันสู้ยอดขายปีนี้ไม่ได้หรอก เพราะว่ามันมีส่วนลดของรัฐบาลมาด้วยอะไรเงี้ย แล้วพอรถมันเยอะอ่ะแบบ ตอนนี้มันวัดปีนี้มันวัดไม่ได้ เพราะว่ารถมันไม่เยอะ
ไปตรงไหนก็คงมีที่ชาร์จให้อยู่ถ้าเห็นจากคลิปนี้
ใช่ แต่ว่าอันนี้พูดไว้ก่อน เดี๋ยวปีหน้าเราทำให้ใหม่ นะครับ แต่ว่าสำหรับปีนี้เนี่ย ที่บอกว่ารถไม่เยอะเนี่ย ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันก็คือ demand กับ supply เนาะ ซึ่งที่ชาร์จอ่ะเขาก็คำนวณ supply มาให้มันเหมาะสมกับ demand เพราะฉะนั้นเขาก็คำนวณจากยอดขายรถนั่นแหละ มีรถขายออกมาเท่านี้ เขาก็สร้างที่ชาร์จเท่านี้ ถ้าปีในเมื่อยอดขายของปีเนี้ยมันเยอะขึ้น ที่ชาร์จมันก็ต้องเยอะขึ้นอยู่แล้วอะครับ มันเป็น demand supply ที่ สุดท้ายอ่ะมันไม่สามารถเลี่ยงได้
ผกผันตามกันเนี่ยฟอนอยากให้ดูเลยว่าปั๊มเนี่ย ในประเทศเนี่ยตอนเนี้ย คือมันเยอะมากตั้งแต่เอาเรียกว่าทั่วประเทศเหนือจะหลดใต้นี่คือแบบ มันผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยอะคือผุดมาเยอะมากนะคะเนี่ยคือสำหรับชาร์จ EV นะคะ เราเห็นได้ชัดเลยว่า เขาก็ต้องเตรียมรับสำหรับอนาคตกันไว้อยู่ดีดังนั้นรถ EV เนี่ย ตอนนี้เราน่าจะเพิ่มความมั่นใจขึ้นได้เยอะอะเราเป็นครอบหนึ่งในครอบครัวที่ตอนแรกเราก็กังวล
เมื่อกี้เราไปมากี่ที่นะฟอน
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าตู้ที่4ค่ะเราไปมา3ที่มุ่งหน้า
ดูที่ 4นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะดูระหว่างทางไปเรื่อยๆเลย เราไม่รู้เลยว่า trip นี้เราจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะ เราออกจากบ้านมาก็ประมาณ 10:30 เมื่อกี้ไปกินข้าวชาร์จแบตมาเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วอะครับ ก็ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
เอาเรื่องอยู่คนข้างหลังก็เอาเรื่องอยู่กินไม่หยุดเลยเนี่ย นะ
โอเค ยังไงไปตามดูตู้ที่4กันนะครับ
น่ารัก
จุดที่ 4 นะครับ ก็ ชาร์จได้นะครับ ว่าง 2 หัวนะครับ จุดที่ 5 จะเป็นปตท.วังน้อยนะครับ อีก 6 กิโลถึงนะครับ
แล้วเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำถอดกางเกง ไม่ได้ใส่กางเกงในนางบอกว่านางรีบจนลืมใส่กางเกงใน
อ้าวพ่อถ่ายไว้อยู่พอดีเลยอ่ะ
เอา
จุดที่ 5 นะ ก็เห็นไหมว่าง นะครับ ก็ยังไม่มีใครชาร์จนะ ก็เมื่อกี้จุดที่ 5 แล้วนะครับ ก็ว่างนะครับ ก็ยังไม่มีจุดไหนที่ชาร์จไม่ว่างเลยนะ เดี๋ยวจุดต่อไปเนี่ย เราจะไปที่หลังจากที่เข้ามิตรภาพไปแล้วเลย อีก 39 กิโลเมตรนะครับ จากวังน้อยเนาะก็ อาจจะช้านะครับ อันนี้รถน่าจะติดแล้ว เนี่ยเราใกล้ถึงจุดรถติดแล้วแหละ ก็ เดี๋ยวที่ดาต้องกลับไปนั่งดีๆนะนะคะลูกนะ
ใช่ พี่ดา
ขับมา 64 กิโลแล้วนะครับ จากตอนที่ชาร์จแบตนะ กิโลวัตต์เนี่ย มันอยู่ 12.2 เองนะครับ จากตอนแรกที่เป็น 16.8 เนาะ ประหยัดกว่าถนนโล่งๆเยอะมากเลยนะครับ รถไฟฟ้าจะประหยัดไฟฟ้ามากกว่าตอนที่ถนนโล่งๆระดับหนึ่งเลยนะครับ ถือว่าเยอะเลยแหละ ถ่ายตรงนี้ให้ดูก่อนเพราะว่าเราวิ่งทางเรียบเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราเข้ามิตรภาพเนี่ย มันจะเริ่มขึ้นเขา พอเราเข้ามิตรภาพใช่ไหมครับ มันจะเป็นการวิ่งขึ้นเขา มันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนแบบ ทำให้รู้สึกว่า เอ้ย มันอาจจะกินมากกว่าทางเรียบ พอมันเป็นการวิ่งขึ้นเขาปุ๊บ มันก็เหมือนเรา อาจจะแบบมันเหมือนโกงอ่ะ ก็คราวนี้ก็จะไม่รู้แบบชัดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เลยมาให้ดูตรงนี้ก่อน แต่เราก็ยังเชื่อว่าการขึ้นเขาในรถติดก็ยังประหยัดกว่าการขึ้นเขาแบบ รถโล่งนะครับ เนี่ยรถเริ่มติดแล้ว ตอนนี้ก็คือแทบจะเริ่มไม่ขยับแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย การจราจรติดแงกนะครับ อันนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย
ปั๊มนี้ก็เป็นปั๊มแรกนะคะ ที่มีการจอดชาร์จทั้ง2ตู้เลย จอดแป๊บหนึ่งคันข้างๆก็เสร็จพอดี ถ้าใครต่อคิวก็รอไม่นานมากค่ะ
เราผ่านมา 5 อันนะ โดยที่ไม่มีคนชาร์จเลย ซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่เราจะถึงจุดนี้ จริงๆมีจุดหนึ่งที่เราไม่ได้แวะ ก่อนที่ถึงเนี้ยสัก 5 กิโล 10 กิโลเนี่ย จุดที่เราไม่ได้แวะเนี่ย มันอยู่ในโรบินสันนะครับ ก็สามารถเข้าไปชาร์จได้นะ จุดที่ 7 ก็จะเป็นลำตะคอง จากตรงนี้ไปลำตะคองนะ โรงไฟฟ้าลำตะคองก็ 70 กิโล โอเค ถ้างั้นเราจะเดินทางไปลำตะคองต่อนะครับ นี่นะครับ พอมันเริ่มขึ้นเขาเนี่ย เห็นไหม ตัวเลขตัวเนี้ยมันก็เพิ่มขึ้นมาเลยอ่ะ ตอนนี้อุณหภูมิอ่ะ 39 เลยอ่ะ คือร้อนมากเลยนะ ตอนเนี้ย รถมันก็ไม่ได้มีอาการเลยนะครับ แต่คนมีเปิดแอร์มาแรงขึ้น รถโคตรติด รถติดมากเลยอ่ะทุกคน ติดแบบ
หมวยเซ็งแล้วค่ะหมวยเริ่มเซ็งละไม่มีอะไรทำนอกจากนั่ง
รถมันช่างติดอะไรขนาดนี้ เห็นนะครับ สาเหตุที่เราเลือกเส้นทางอีสานนะครับ เพราะว่ามันเป็นเส้นที่รถติดที่สุดนะครับ เราก็ตั้งใจมาเพื่อให้มาดูว่ารถติดมันก็รถไฟฟ้ามันก็ใช้งานได้นะครับ ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ประหยัดกว่าตอนรถโล่งๆด้วยซ้ำเพราะว่ารถโล่งๆมันใช้พลังงานสูง มอเตอร์มันปั่นรอบตลอดนี้มันก็ยังมีการชาร์จไฟกลับเข้ามานะครับ ก็สบายๆนะ รถอ่ะแต่คนอ่ะเริ่มอึดอัดแล้วผมว่านะคนกังวลมีอยู่3เรื่อง แบตมันจะลดเร็วไหม รถมันจะร้อนมันจะขับได้ไหมเหมือนรถปกติไหมเรื่องที่3ก็คือเรื่องที่ชาร์จที่จะแย่งกันชาร์จ ที่เราเห็นคนที่มาคอมเมนต์และเข้ามาคุยกับเราทาง inbox นะครับ เราก็จะเอาตรงนั้นมาตอบคำถามให้กับทุกคนในคลิปนี้นะครับ ว่า มันได้ไหมอ่ะ นี่เราคิดว่าได้นะ เพราะไม่มีแต่โคตรนี่แย่แล้วเนี่ยตอนเนี้ย ปวดฉี่แล้วอ่ะ แล้วก็แบบเริ่มหิวแล้วด้วยให้จีดาพักก่อนนะ ก็ตรงลำตะคองอ่ะ บวก59นาที <laughs> จีดามีอะไรจะพูดในคลิปบ้างไหมลูก
เหนื่อยยัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใส่ slow เดี๋ยวไปใส่ speed คูณ2เอา เดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บเลย อร่อยไหมลูกพี่อยากกินอะไรอ่ะ
มะม่วง
อร่อยไหมครับ
อร่อยมะม่วงไม่เปรี้ยวเลย
ลองไหมไม่เปรี้ยวเลย
ไหนไหนไหนไม่เปรี้ยวชัวร์ใช่ไหม โอ้สี
ไม่เปรี้ยวใช่ไหม
โอ้ โอ้เฮีย โอ้
แต่แรกๆจะเปรี้ยวหน่อย
หนูควรจะพูดประโยคนี้อันแรกลูกน้ำลายฉีดเลยอะ อะไรนะลูก
หนูก็เปรี้ยวเหมือนกัน
แต่หนูไม่บอกคนอื่นไง
เมื่อกี้หนูบอกว่าไม่เปรี้ยว
เออพ่อได้ยินหนูพูดว่าไม่เปรี้ยว แม่กินแม่บอกเปรี้ยว
งั้นหนูลืมพูดตอนแรก
มีแกง
ตอนนี้ก็บ่าย 3:48แล้วนะครับ ก็ รถติดยับเลยอ่ะ แต่ว่าเราก็จะไม่วิ่งหลายทางเนาะวันนี้ก็เลยให้ธิดาออกมา relax นอก car seat นะครับ
อึดอัดมาก
แต่เมื่อกี้ก็มีธิดาก็แว่วๆมาแล้วว่าแบบเหมือนเบื่อแล้วก็ไม่ไหวแล้วเนาะ เพราะว่ามันด้วยความที่มันติดแล้วมันไม่ได้ทำอะไรนอกจากนั่งอยู่บนรถเลยอะเดินทางต่างจังหวัดปกติเรายังแบบมีพัก
ไปแวะปั๊มแบบไปยืดเส้นยืดสาย
ใช่ใช่ยังแบบลงไปเดินเซเว่นหรือว่าไปกินนู่นกินนี่อะไรเงี้ยที่น่าเหนื่อยปะโลกที่น่าไหวไหมไม่ไหวพ่อจะกลับแล้ว
ไหวไหมลูก
เหนื่อย ไม่ไหว
งั้นเขาว่ากลับดีกว่าแบบเดี๋ยวเราค่อยมาเที่ยวอีสานตอนที่แบบไม่ใช่เทศกาลอะคือปั๊มอ่ะก็ไม่ได้เข้า relax มันตัดออกไปเลยนึกออกใช่ป่ะเราไม่ได้ขับรถทางไกลไม่ได้
อืม
แต่ว่าแบบเราระหว่างเราขับรถทางไกลสมมุติว่าเรา ลูกเหนื่อยลูกอะไรเงี้ยเราก็จอดแล้วก็แวะปั๊มให้ลูกแต่ตอนเนี้ยเราจอดไม่ได้
อืม
เพราะว่ารถมันติด
สงสารลูกอ่ะ
ขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เราเฟลนะครับเราอยากให้ทุกคนเห็นนะครับว่ารถไฟฟ้ามันสามารถใช้งาน ในจังหวะที่
เทศกาลได้
เทศกาลได้นะครับมันไม่เรื่องร้อนไม่ต้องกังวลนะเรามาเทศกาลก็ช่วงสงกรานต์ก็คือร้อนจัดๆอยู่แล้วนะครับ ก็เรื่องร้อนไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องที่ชาร์จไม่ต้องกังวลเรื่องเดินทางได้ไหมแบตจะลงเร็วไหมหรือว่าอะไรไม่ต้องกังวลนะครับประหยัดกว่าตอนรถ โล่งๆอีกนะครับ อันนี้ก็คือเราพิสูจน์ให้ดูแล้วแต่ว่าตอนแรกเราจะไปจนถึงขอนแก่นเลยนะแต่ว่าเราอาจจะต้องบายจริงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นความกดดันของธิดานะครับถ้าเราขับรถแล้วรถเดินหน้าไปเรื่อยๆแล้วลูกรู้สึกเบื่อลูกรู้สึกเซ็ง ผมสามารถที่จะจอดปั๊มได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ลงไปรีแลกซ์กันหรือว่าอะไรเงี้ยเนี่ยครับคือตัวที่มันจะบอกเราว่าตกลงรถไฟฟ้าเนี่ยรถติดหรือรถโล่งอันไหนประหยัดกว่ากันนะครับรถโล่งเมื่อเช้าเราขับตรงทางเรียบด้วยนะ ได้ 16.8 นะครับกิโลวัตต์อาวต่อ100กิโลเมตรอันเนี้ยขับขึ้นเขาด้วยแล้วแต่รถติดมากๆเลยก็จะได้ 14.7 กิโลวัตต์อาวต่อ100กิโลเมตรนะครับนั่นหมายความว่าการที่รถไฟฟ้าขับรถติดๆนั้นแบตลงน้อยกว่ารถโล่งนะครับลองดูคลิปเราแล้วก็ลองตัดสินใจดูนะสำหรับคนที่กังวลอยู่ว่ารถไฟฟ้ามันใช้งานได้จริงไหมวันนี้จริงๆแล้วใจก็อยากจะไปทางนู้นเลยนะแต่ว่าไปไม่ถึงนะครับ ก็ขอโทษด้วย ไปไม่ถึงจริงๆ
สรุปคือการใช้รถ EV ที่จะไปเข้าปั๊มต่างๆเนี่ยมันน่าจะตอบได้แล้วว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาในช่วงระยะเวลานี้แต่ตอนนี้ปัญหาคือพวกเรา ที่คนนะคะ
คือรถมันไปได้นะครับแล้วก็ เราห่วงลูก ที่สุดด้วยเพราะว่า เริ่มอึดอัดแล้ว เนี่ยครับ คือไม่ขยับเลยจริงๆนะ
บ๊ายบายนะทุกคน
โอเคแบบอันนี้ขอตัวนะครับไม่ไหวจริงๆอีกจุดหนึ่งนะครับที่ตอนที่ขากลับเนาะเราก็จะมาชาร์จที่นี่ ก็ว่างอยู่นะครับ ชาร์จได้เลยนะก็จุดที่เท่าไหร่นะ8ตอนนี้เราก็แวะชาร์จที่ Elex นิดหน่อยนะครับตอนขากลับเนาะเพราะว่าคิดว่าเผื่อว่าแบตไปถึงบ้านแล้ว อาจจะไม่พอเนาะเราก็ชาร์จเผื่อไว้
หลับไปแล้วนะคะ แบบน่าสงสาร วันนี้นั่งรถทั้งวันเลย
วันนี้ก็เราก็ test แล้วนะว่าจริงๆแล้วขับในช่วงเทศกาลเนี่ยก็คือทำได้นะครับก็ขับไปได้เลยแหละ แต่ว่า ปรากฏว่าเราเหนื่อยเกินไปที่แบบพอรถมันติดมันไม่ขยับเลยเนาะห้องน้ำหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็เข้ายากแล้วเราก็หิวด้วยธิดาก็เหนื่อยมากด้วยเราก็เลยกลับมาก่อนนะครับ
หนูเท่
โอเคอ่ะไหนโชว์เกงโชว์เกง เกงขาด ไหน
ปากมันดูที่
โอ้ ก็วันนี้เนี่ยเราไปถึงแบบยังไม่ถึงลำตะคองเลยนะครับคือติดมากแล้วก็ธิดาแบบน็อกไปเลยขอโทษจริงๆที่เรามาพิสูจน์แล้วว่าเดินทางตอนช่วงเทศกาลน่ะรถไฟฟ้าใช้งานได้นะครับทั้งรถไปได้นะครับแบตรถไม่เยอะแล้วก็ที่ชาร์จมีเพียงพอนะครับผมยังไงก็อยากให้ลองดูเป็นทางเลือกกันดูนะครับว่าเราพิสูจน์ให้ดูแล้วจริงๆนะครับว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยมันก็ใช้งานได้เหมือนรถยนต์ปกติเลยธิดาวันนี้แบบมีอะไรจะพูดไหมลูกถึงแล้ว
ชิต้า กินโดนัทด้วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย